เริ่มเงียบเริ่มอย่างโอ้โหหน้านี้บวกมาอีกห้าร้อยแปดสิบสองบาทตามด้วยน้องเจของเราโอ้โห สวย เออให้มันได้อย่างนี้สิแม่ บวกมาจังหวะนี้นะจ๊ะพี่จ๋าช่ำๆไปเลยนะจ๊ะกับ bet ห้าสิบ กับ bet ห้าสิบของเรานะพี่ๆนะใครสนใจอยากปังอยากรวยเหมือนน้องลิชชี่ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างตามมาได้เลยนะพี่ๆนะวันนี้พกทุนมาแค่สามร้อยบาทบวกมาเจ็ดพันกว่าก็ถือว่าเลิศ จังหวะนี้ไหลต่อกันที่ super mega ไปบวกมาสี่ศูนย์เจ็ดเก้าเลิศมากแม่เอออีกแปดรอบ
สวัสดีจ้าพี่ๆทุกๆท่านนะจ๊ะวันนี้มาพบกับน้องลิชชี่กับเกม Wild Bandito นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเกมน้าผีของเรานะจ๊ะพี่ๆนะไปเริ่มเกมกันเลยวันนี้พกทุนมาที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พกทุนมาที่สามร้อยบาทมาดูซิว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะพี่ๆจ๋าขอไล่จับ bet เล็กๆน้อยๆแบบแบ๊วๆไปก่อนเนาะ โอ้โห มาแมตช์นี้ไหลกันยาวๆปึ้งลงมาสามบาทนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ตามด้วยน้องเจโอ้โหวายมาสองแมตช์นี้บวกมาสิบบาทแล้วจ๊ะ เก๋เวอร์ เริ่มที่ bet สามบาทกันก่อนนะพี่นะ เออสิบมาแมตช์นี้ สวยไหลลงกันยาวๆนะจ๊ะพี่จ๋า bet สามบาทถือว่าได้อยู่นะ bet สามบาทมาอยู่นะเนี่ย เออ สวยงาม สิบลงมาจังหวะนี้โอ้โห เริ่มจะเกลือแล้วนะพี่ๆนะเริ่มจะเกลือแล้ว อีกสิบสี่รอบ เออกีตาร์ลงมาสองบาทตามด้วยน้องคิวนะจ๊ะพี่จ๋าเออสิบมาจังหวะนี้โอ้โหไหลต่อน้องเคไปเลย น้อยนิดละ โอ้โหหน้านี้บวกมาสองหวานวายมาแมปนี้โอ้โห ไหลลงมาได้ยี่สิบห้าบาทจ้าเลิศ สิบลงมาจังหวะนี้ สวยงาม อีกห้ารอบนะจ๊ะ เริ่มเงียบแล้ว อ่ะเจมาส่งไทย แมตช์นี้หมดรอบแล้วกับ bet สามบาทขอขยับขึ้นมา bet หกแล้วกันนะจ๊ะพี่ๆไปสามสิบรอบ รอบนี้เปิดโบไปเลยนะจ๊ะ เออ โอ้โหไหลมาได้ยี่สิบสี่บาทกีตาร์ลงมาจังหวะนี้โอ้โหด้านนี้บวกมาเก้าบาทสวยเออ bet หกไหลลงมารัวๆแล้วจ้ะพี่จ๋ากับน้องน้าผีของเรานะจ๊ะ ถือว่ามาดีอยู่นะวันนี้น้าผีของเรา วายไปในตัวบวกมาสองสองเจ็ดเออสวยงาม ไปกันต่ออีกยี่สิบหกรอบจ้ะเออวายมาสองจังหวะนี้โอ้โหสวยปืนเขาให้จังหวะนี้ไหลกันยาวๆ วันนี้แจกดีเวอร์นะจ๊ะพี่จ๋า เออ โอ้โหมาดีเวอร์ ใครไม่ตามถือว่าพลาดนะวันนี้โอ้โหกีตาร์ลงมาสิบบาทตามด้วยน้องคิวของเราเออ ไหลปึ้งๆนะจ๊ะพี่จ๋า สวยงามมาก bet หกถือว่าเอาเรื่องนะพี่ๆนะ อีกสามรอบเท่านั้น โอ้โหวายมาสองแมตช์นี้บวกมาโอ้โหไหลกันยาวๆนะจ๊ะพี่จ๋าบวกมาสามสิบสองบาท โอ้โห bet หกเอาเรื่อง ไปกันต่อ ขยับ bet สิบบาทละกัน ไป โอ้โหวันนี้น้าผีเรามาดีใจดีเวอร์นะจ๊ะพี่จ๋า ใครไม่ตามถือว่าพลาดนะวันนี้นะ สวยปึ้งลงน้องเอลงมาจังหวะนี้บวกมาสิบเจ็ดบาท โอ้โหหน้านี้สามสิบสี่บาทสวยๆนะจ๊ะพี่ๆ เออเคลงมาจังหวะนี้ โอ้เอาเรื่อง ปึ้งเขาให้ เออวายมาสองเม็ดนี้ลงมาอีก สวยบวกมาแปดบาท อ่ะ ยังไงสิ ปึ้งด้านนี้บวกมาโอ้โหบวกมาห้าสิบห้าบาทสวยๆใส่ลงมาจังหวะนี้อ้าว bet สิบบาทหมดรอบขอขยับไปที่ bet สามสิบบาทเลยละกันนะจ๊ะพี่พี่จ๋าปะ ปิดโบก่อน เออ เจลงมาจังหวะนี้ เออสิบ โอ้ย ดีมาก โอ้โห bet สามสิบเคลมเวอร์นะจ๊ะพี่พี่นะ ยังไงจ้าพี่พี่จ๋า bet สามสิบของน้องลิชชี่วันนี้ เฮ้ยจะหมดรอบแล้วนะวายลงมาอีก เออเคหน้านี้กราฟนี้สวยๆวายสี่ตัวเบิ้ลเบิ้ลเออเอาสิแม่จังหวะนี้ไหลกันต่อยาวๆ โอ้โห ถือว่าเอาเรื่องเอาราวมากนะจ๊ะ bet สามสิบเมื่อกี้นี้เกือบสุดไปแล้วนะพี่พี่เราโอ้โหจะร้องจะร้องเลย เงินรางวัลเมกาไหลกันต่อกันยาวๆจ้ะแม่แม่จ้ะวันนี้ทุนมาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะ โอ้โห จังหวะนี้บวกไปที่สองเก้าหนึ่งหกสวยงามมากไปกันต่ออีกสิบหกรอบแน่ปานเริ่ม bet สามสิบเอาเรื่องนาผีใจดีเวอร์วันนี้ เออ ไหลต่อจังหวะนี้ยาวๆวายมาสองแมตช์นี้เออสวย ปื้นเขาให้น้องเจของเรา เออ โอ้โหบวกมาร้อยห้าสิบหกบาทนะพี่ๆนะ เอาเรื่องเวอร์วายมาแมตช์นี้โอ้โหบวกมาสองร้อย สวยงามมากสองร้อยหนึ่งบาท เออ ไหลกันต่อลงสิบ โอ้โหอีกเจ็ดรอบเอาเรื่องเวอร์ โอ้ เอมา ไหลดีเวอร์น้าผีของเราวันนี้น้องเคลงมาจังหวะนี้ โอ้โหบวกมาสี่บาท เริ่มเกลือแล้วนะแม่แม่นะ อาส่งท้ายด้วยน้องสิบบวกมาเจ็ดสิบบาท หมดรอบแหละ ขอขยับ bet ห้าสิบนะจ๊ะพี่จ๋าส่งท้ายแล้วกัน ปานเริ่ม เออ บวกมายี่สิบห้าบาทเปิดมาจังหวะนี้ เอาไงสิแม่ เออ ไหลไปลูก ปึ้งเขาให้ บวกมาร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะ ปึ้งด้านนี้ โอ้โหวายมาสามแมตช์นี้ปึ้งก็ให้บวกมาสองร้อยยี่สิบ เออ สิบลงตามด้วยน้องคิวจังหวะนี้ไหลต่อน้องเจเออ ไปการบวกมาจังหวะนี้บวกมาสองห้าสี่นะพี่ๆนะ เออ ปึ้งมาไหม โอ้โหสิบมาหน้านี้เก้าสิบบาทจ้า เลิศ โอ้ อ่ะเริ่มเงียบเริ่มจังแล้วนะ เริ่มเงียบเริ่มอย่างโอ้โหหน้านี้บวกมาอีกห้าร้อยแปดสิบสองมาตามด้วยน้องเจของเราโอ้โห สวย เออให้มันได้อย่างนี้สิแม่ บวกมาจังหวะนี้นะจ๊ะพี่จ๋าช่ำๆไปเลยนะจ๊ะกับ bet ห้าสิบ กับ bet ห้าสิบของเรานะพี่ๆนะใครสนใจอยากปังอยากรวยเหมือนน้องลิชชี่ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างตามมาได้เลยนะพี่ๆนะ วันนี้พกทุนมาแค่สามร้อยบาทบวกมาเจ็ดพันกว่าก็ถือว่าเลิศ จังหวะนี้ไหลต่อกันที่ super mega ไปบวกมาสี่ศูนย์เจ็ดเก้าเลิศมากแม่เอออีกแปดรอบ ไปกันต่อ เออสิบมา วายมาสองแมตช์นี้บวกมาเจ็ดสิบบาทตามด้วยน้องเจของเรา เออสองสองศูนย์ถือว่าสวย หมดรอบจ้าแม่แม่จ๋าวันนี้ถือว่ากำไรหวานๆนะจ๊ะกับน้องวายเป็นต้นหรือว่าน้าผีของเรานะคะพี่ๆนะวันนี้มาเล่นพอหอมปากหอมคอโอ้โหกำไรเน้นๆเลยใครสนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างตามลิชชี่มาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอยากรวยอยากปังก็สามารถตามตามมาได้เลยนะพี่ๆนะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรมารอลุ้นชมกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้ขอตัวลาไปแล้วจ้า